วันนี้กติกาที่เกิดขึ้นเนี่ยทุกอย่างมันไปตามกติกาที่เกิดขึ้นหลังจากคณะปฏิวัติครับ ตอนนี้อายุ 75 นี่นะ 75 นี่ก็คนแก่คนหนึ่งไม่มีมนต์ขลังคนแก่คนหนึ่งไม่มีมนต์ขลัง
เรื่องเลือกตั้งสวค่ะที่ช็อกคนทั้งประเทศที่คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ไม่ได้เป็นสวค่ะ
ไอ้ตรงนั้นไม่ใช่สำคัญสำคัญคือว่า มันสอนให้รู้ว่าการที่ปฏิวัติทุกครั้ง เกิดจากความไม่ไว้ใจประชาชน คือประชาชนเลือกรัฐบาลมาไม่ไว้ใจก็มีการปฏิวัติ พอมีปฏิวัติปุ๊บก็ออกกติกาที่ส่วนกลางพยายามจะควบคุม ให้ประชาชนทำโน่นทำนี่ตามต้องการ และผลสุดท้ายก็คือว่า วันนี้เนี่ยต้องกลับไปที่ว่า ต้องไว้ใจประชาชน ต้องเชื่อใจประชาชนว่าเขาจะเลือกรัฐบาลเขาจะเลือกกติกาเลือกคนมากำหนดกติกาเขาได้ วันนี้กติกาที่เกิดขึ้นเนี่ย ทุกอย่างมันไปตามกติกาที่ เกิดขึ้นหลังจากคณะปฏิวัติครับ
แต่มันก็ว่าพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยสายของพรรคภูมิใจไทยหรือว่าจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเขาได้สสเขาได้สวมาเยอะอะค่ะ
ก็นี่ไงฮะมันเป็นเรื่องของกติกาที่ถูกเซต โดยหลังจากการปฏิวัติ แล้วไปคิดว่า กติกาที่ตัวเองคิดเนี่ยดีที่สุดเก่งที่สุดแต่ผลสุดท้ายก็คือ การไม่ไว้ใจประชาชนไม่เป็นสิ่งที่ดีเลยเพราะนั้นต้องกลับไปไว้ใจประชาชนครับ
หมายถึงกลับไปใช้วิธีการเลือกตั้ง
วิธีการที่ประชาชนเป็นคนตัดสินใจชีวิตของเขาเอง ตัดสินใจเลือกคนที่จะมาทำงานให้เขาเอง จะดีที่สุด นะครับถ้ามาส่วนกลางมากำหนดว่ากติกาเป็นแบบนี้ ผลสุดท้ายมันก็ต้องมีคนไปทำหน้าที่ เลือกแทนประชาชน ซึ่งการเลือกแทนประชาชนเนี่ยเมื่อเขาสวชุดปัจจุบันก็มีคนเลือกแทนประชาชน สวชุดนี้ก็มีการเลือกแทนประชาชนเหมือนกัน คล้ายๆอย่างนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้กลับไปที่ เบสิกพื้นฐานของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย มันต้องไว้ใจประชาชน อย่าไปดูถูกประชาชน เขาคิดของเขาเองได้ เขา คือเขาเรียกว่าการที่คนทั้งประเทศ การ collective เรียกว่า collective decision เนี่ยคือการ อะไรภาษาแปลภาษาไทยว่าไงคือการตัดสินใจในรวมโดยประชากรหมู่มาก มันจะถูกต้องที่สุด
ตรงนี้มองปรากฏการณ์ไหมคะว่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นสวเนี่ยมันจะส่งผลการเมืองยังไงต่อไปอะค่ะ
ไม่มีอะไรครับ การเมืองก็คือการเมืองการเมืองก็เป็นสิ่งที่ต้องประคับประคองไปเพื่อให้ทำงานให้ประชาชนได้เท่านี้
มันมี
ไม่มีอะไร
มันจะมีผลอะไรกับรัฐบาลไหมคะมีการ
การวิเคราะห์กันเลย
ไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับคุยกันรู้เรื่องคุยทุกคนที่ทำงานด้วยกันเนี่ยเขาคุยกันรู้เรื่อง
วิเคราะห์
ผมเชื่อว่าท่านนายกก็คุยกับพรรคร่วมได้ทุกคน
ตรงนี้ได้พูดคุยกับคุณสมชายไหมคะ
ท่านทักษิณคะมีการวิเคราะห์ว่าคลายมนต์ขลังของคุณทักษิณไปแล้วอะค่ะ
ค่ะ
มนต์ขลังผมไม่มีเลย ผม
ไม่หลายคนก็มอง
นี่ผม วันนี้อายุ75นี่นะ75นี่ก็คนแก่คนหนึ่งไม่มีมนต์ขลังอะไร
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ